สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 27 เดือนมิถุนายนนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ BG Market กับโปรโมชั่นใหม่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแข่งขันด้วยนะครับ ใครที่สนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ ATMX ครับนักลงทุนตอนนี้ใครที่เทรดกับเรารับ rebate เงินคืนสูงสุด 2,500 เหรียญเลยทีเดียวรายละเอียดอยู่ที่ Line ID ด้านล่างแล้วนะครับ Forex for you ครับผมเทรดสุดปังรับทริปสุดฟินในวันนี้ใครที่สนใจนะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับนักลงทุนครับหรือว่าลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้ XM ครับผมโปรโมชั่นประจำเดือนใกล้จะหมดแล้วนะครับโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ สวัสดีนักลงทุนครับสรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับในช่วงเช้านี้ราคาทองคำก็มีการกระโดด gap ขึ้นไปเลยนะครับรวมไปถึงสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยที่ขยับปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางซึ่งก็คือสกุลเงิน JPY แล้วก็ CHF ครับสืบเนื่องจากว่าตลาดมีความวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความบานปลายระหว่างรัสเซียยูเครนเพราะว่าล่าสุดก็มีข่าวรายงานมาเหมือนที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับว่าใน ช่วงวันเสาร์อาทิตย์มีการรายงานโดยสำนักข่าวใหญ่ว่ากลุ่มประเทศ อุตสาหกรรมชั้นนำของโลก G7 จะทำการแบนการนำเข้าทองคำจากรัสเซียครับทุกท่านก็เลยส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นมีการกระโดดแกบพุ่งทะยานขึ้นไปเลยนะครับปรับตัวสูงขึ้นไปแถวๆประมาณ 1,840 กว่าๆขออภัยครับ 1,839.40 ถ้าเป็นราคาของทองฟิวเจอร์สนะครับส่วนราคาของทองคำ spot ของเราเนี่ยกระโดด gap ขึ้นไปถึงราคาประมาณ 1,839.3 ก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมานะครับและหลังจากนั้นแท่งเทียนปัจจุบันก็มีการขยับปรับตัวสูงขึ้นปัจจุบันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,833 นะครับหลายๆคนก็ถามต่อแล้วว่าเอ๊ะคุณและแบบนี้นี่เขาจะมีการปรับตัวย่อลงมาอีกหรือเปล่าสำหรับราคาทองคำนะฮะก็ต้องรอดูหลังจากนี้อีกนิดนึงนะครับนักลงทุนว่าตลาดจะมีการขานรับอะไรอย่างไรนะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหม่จากก่อนหน้านี้ที่เคยมีแบนการนำเข้าน้ำมันจากทางฝั่งของรัสเซียนะครับแต่หลังจากนั้นไม่นานราคาก็กลับมาเคลื่อนไหวเป็นปกติครับปัจจุบันในช่วงเช้าวันนี้นะครับราคาน้ำมันดิบเนี่ยก่อนหน้านี้มีการกระโดดกลับลงมานะครับสวนทางกันกับราคาของทองคำแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วราคาก็มีการย้อนกลับขึ้นไปทำให้โดยภาพรวมในระยะสั้นๆนี้ยังอยู่ในทิศทางฝั่งขาขึ้นครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเลยครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองไปอ่านดูจากสำนักข่าวและเมื่อคืนนี้ผมก็ได้อ่านจากทางฝั่งของบลูมเบิร์กอยู่เหมือนกันนะครับนักลงทุนก็บอกว่าตั้งแต่สมัยที่เริ่มทำสงครามกันใหม่ๆระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยทางฝั่งของอังกฤษเองซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่ม G7 แล้วก็เป็นผู้นำเข้าทองคำจากทางฝั่งรัสเซียด้วยเขาเริ่มมีการลดการนำเข้าทองคำจากรัสเซียมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วนะครับทำให้ ปัจจุบันนี้เนี่ยปริมาณการนำเข้าทองคำจากรัสเซียเนี่ยเหลือค่อนข้างน้อยแล้ว ก็อาจจะส่งผลระยะสั้นไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวประเด็นดังกล่าว แต่ก็ถ้าเป็นไปได้นักทุนรอดูช่วงตลาดบ่ายๆหรือว่ายุโรปก่อนแล้วกันนะครับจะมีความชัดเจนมากกว่านี้ครับผม และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดของเรานะครับ สวัสดีครับ